vì em mua Facebook tao nhẹ này một thế tao YouTube Facebook vì em mua YouTube Facebook mà YouTube như thế em mua phong chữ trong đó là dùng cái đuôi cái video thế thì YouTube phong chữ sai nè thế thì em mua này bỏ trong này, vậy nên ta những cái chuyện này nên cái này từ Facebook là chỉ nên เรมเช็ดตาเจกเอาชัดสีผูสกันนเามอบเบคเบคกิดสนน้ยาเจเนรามอเตาจเคคินั่น่ะยาเรมอเตาจะเคกิเนีเจเนแต่เราเลยนั่นยา่ะนี่เตาจะสบคเจเนแต่เราเลยนั่นยาเจนจุ้งกนรหังจากเาเนี่ยตีปอดตีได้แต่เพศนั่นน่ะยาเจเน่รามเตาจะเนี่ยตีเพศแต่นะาเออ

พอเป็นเนตัวกานแต่ตาลจะเนื้อตอราต่างตัวสมัยเาจะเป็นอะไรจะเป็นเราเป็นเรเช็ประกบเก่าเนอยป็นเราเนี่ยแตงก้าจะเริมต้นใช้งานเนื้อะหญ่ถ้าเป็นเราเนื้อเริ่มต้นใช้งานตานจะเนื้อไตหนาตัางเชื้อหลเราจะอย่คุณต้องการตั้งซีเพนี้ว่าอะไรเนาะจะเนื้อนยเตีย ยนะยูอาตางกรุนเปเพดนะยูอาจิยนเปเพดนะฮุยจานะยะเจลาจาคนะเจยุนเนจาเจชะยุสาเตยุรฮอพยายววาเกยวกับราจวจมเกวกับราชจะชาตางตยู่ยนะะนะจจงจะปชะเกยวกับ จะอยู่อยอยู่รู้หรอคแต่อยุมรนไปเพศอน,นกเกาะอ่ากา็จนังปอกกิอยูรเเุ่นพื่อกรเ,กเชีนอยจะกุจอยนอยสมิตีม,ตมกขงนยมกของออนไลน์น ขอน่าจะอยากตาข่ายนะใหญเนี่ยเนจะจละเน่ยช่วตรเนี่ยนะตั้งมานนเากูจะกู่าเดีมขวอออนไลน่นะหญ่ทายอช่วตาแล้วน่เจะอยู่รอเนอด้อเขาทับไปนะาให่อ่าจจ้องแต่นอกจะเนน่ยก่ออยู่สายน่าใหญมุมมู่ได้อธิบายเพศนี้และดีที่สุดนาจะนม่ว เราอยากนหลจเรารุ่นบอกนยแจะแต่ชินิปูอยู่สามารถสายต่อไปรุ่มบอกซสน่จฮก็สอีจก็ตีรุ่นบอกเส้นเต่าออลต่ไปรนต่าชิปลาวจะในชปูก็ตีปลาวยในชปก็สายปมงมูเสนจจาอยู่มของออนไลน์นั่จะสินค้าบริการนอ่าสินค้าบริการใจคุณติดต่อขาเนนันแหละใชคเกี่ยวกับดัชี แตากัตั้งกลุเพเพต่อให้ก็จะวิดีโอก็สายครอบเพียงแค่โอกาสกรจาก็หล่อแยงแต่นอเชนเนี่ยกี่ยวกับแต่รู้เหตบเพียอก็่ว่าอย่า่มบอกผู้จะก็ติดแลวมบอกนะจ๊ะเท่าก็ติดตาอะไรจะก็รู้ละก็ชอบกนทตมืดก็เนี่ทับไปนะอ่าก็เนี่ทับไปจีนต่อรอหน้าตั้งชื่อเะไรเนาะโน้ตี้ก็ผปว่มเว็บไซต์อยาก็ผมว่าเว็บไซต์มืของออนไลน์ เนี่ยก็มอวจะชกแลเว็บไซต์เด้าคนายกปอนก็เว็บไซต์เดียคณะเฮียเดกก็ชิม้วนะาจะก็เติดตะลุ่มปกหอกไก้คณะนายกแล้วก็ฉีดมัวนะจะก็ติดตลุ่มปกแอนฉันไม่มีเว็บไซต์นะเจเนี่ยเขาทับไปนังนายกเราจะเตนอนน้องนะเจนเนี่ยก่อยู่มูไซโปรไฟล์จะเล่จอดโปรไฟล์แยรี่เขาอยู่ตัวเฟซบุ๊กนายก ตอดโปรไฟล์ต่ดหน้าปกน่ยาจะเป็นหมดตอกแแ่น้นยยจะก็มาของออนไลน์นะเนี่ะไรตอน่ะยะตั้งนอมาอยู่สามารถขอตอนหลด้นนะมีเนี่อจสามารถู้ตาน้อยะูน่อยถ้าู้แตอยั่เนี้ยล่ะจะไปเนี่ยจะขอสาว จะก็ชัดสีมาำเ้มห้อยน้อยอ่ะจะบันท no <sm ack> ึกอ่ะจะชัวร in ์น้ปรไฟล์น่ะจะชัวร์น้ำปกส่วนน้จะกำหนดเตาเพิ่มหูบน้ำปกส่วนนอยะเตาอิเตอรน้อยเตาอิเตเจ้าจะอยู่ใเจ้าจะต่อนน่อยก็น จะใช้กูจอกูมขอออนไลน์แจะกูจอเจะสินค้านะาจากรายการสินค้านะจะร์เนียเจอของเห็นห้อยนะย้อเจอร์กนบันทึกนะอย้อ อ่าจะทาต้าเราเนาะเจอยมูอ่ยกจะขอเห็นห้อยของน้นาย่ะอ่าเราจะะขั้นตอนน้องนาย่ะเราจะขั้นตอนน้องเนาะเจเนี่ยน้อยู่นอเนี่ยขทบไปน้องต้านาย่ะเจเนี่ยขทับปจจุนตัดขอยมูซน

จะบอกงั้นจะใชกสีะะนันตานาาันนย่าใ้ใจตัตัตวยกโป,ปอ,ยอยู่นยัยะถอยติดว่าตัไมติดจะใสีันะตานันตละนันะปนัญญาขอสาตาส์ซึ่นั่นไกลายตัวนียปปออยกโป้อยา,า,าเลยด้วยสาวนอจเนตัวหุปภาพสนัอยู่โปออ้น่นงอจะเป็ดดอกก้าลามุตนนนานาันนะตาถ้าเป็ดดกก้าลมุตนนานาั่นไย่าเออถอยอยู่มู สนจะพวกยต่อเฟซบุ๊กตัวเนี้ยยกปเลยทึ่งใจต่อยู่ตัวเฟนเพจตานายะยูต่อกระดาต่อตัวฟนเพจนยมุงกียามุงแค่ขยเปกิวิดีโอที่ยงกัวด้วยเทายนะยะอย่างกิวจะวจากวาอยู่สังเกตจะขาหน้าอย่างรกิของดวของบอลยแต่ยังมน้อยไรเทนายะเป็นมาเตาเต้นไอยู่ตัวแฟนเพจนายะอ่า

แชรในวิด um, like ีโอรได้ด้วยอะไรอยู่ทตของอายุอยว่าม้วพดต่อ y o u t เพนอต่ยรัชีจะพิศาจะ่ออไอคนไมนาอยากอ่มขขากงน่ายากไม่อปิศาจต้อง่ายๆไม่แม่แต่ย่าจุนชงจน่าสยออ่า nhu e là sao dạ chào e cứ trong hàng à sau đó thì nó lại nó chạy vô là một sai để đua này ạ để đua vô giờ muốn cái จะถึาเราู่อบจะหากาที่จะก้งน่จะอยู่ายทนนะอยู่เฉยๆทนนะยาพยายามอยู่ในจอด้วยจอวิดีโอเสียอยู่ในรก็ที่อ้วกพัเวิดีโอนาะนาละราอยู่นเนาะจะมในมูอตาจะหาอยู่จอดวิดีโอเทจอดด้วยนะจะพิสศยแตเกี่ยมจอยได้อ่าดยมชินจอดนะสัจ จดนนอายจะรเหีดเเขทัเร่องต่อเรองใสยูได้ด้วยนะสได้จะ่รีดเจะเก่าชาสอจะเก่านนะเขาทับไปนั่นละจานี้แต่เราเรีน้อยจิงเก่อยูเก๊กขาอยูได้ด้วยเช่เป็นต้นเหยนะกจต้นเหียอะสามารถเนี่ยเก๊กขต่อยะสามารถเก๊กขายต่อนะแต่คอยเลยด้วยแต่อยู่นนเนี่ยลิจาริจา ยูขอดูหอเช่าในจุดนี้ใน็นดนี้จะเห็นห้องสำนงานใหญ่ยจิขอปบาจุหองในนี้ยปานขนาดละตอมั่นัดเจาเจ้าใช้สีพอก้นายส่ดอกกานีมูรน้นรนฮาสกิมชาลาสดีจนะเนี่ยมนัจะเกช้ก้นะเฮยยกเลิกจะเจเกใช้เราพอก้นาฮ่ อัตวาตาตาตรายุชนใหญ่ว่าจะเนี่ยจ จะเนี้ยหมูโตเนีจะเนึ้ดูอยู่ได้ด้วนนะท่าอยากด้วนมาชัยใชย่ไหมเขาวิดีโอมันเนี่ยก็ตั้งใจน,นะอยากเนี่ยต้งเกลี่ย,ยนะเกลี่ยแกะนะทะาอยากจะเน้ยจะยงวิจีดินล๊อซอย้กจะกวนหมอเคนอตอเป๊ะความพื้นฐานเตอเป๊ะเก๋นได้จะทอยู่จงังโฉข้าวเจา ต่างว่าเฉยยออยู่แต่เฉยยอแต่ถัวอยู่ตัเพจนอเต่ยล่ะจรกัสันแยกหรือจาเราก็อยู่ที่เรจะอยู่แจกุมาเยยอตวาที่ออนยาคนยีอยว่าขั้นตอนที่อีนตมนนึงติดตามอยู่ออ่าอีาแงหลายนายฟเพนยอีาแงอ ý sẵn mà thiếu yếu lãi nó dạ là bộ trò trai rồi dùng một sáng lại đây hồ nó chỉ cho nên ta cũng mất khi nó trở về và cả cái nhà thì nó tin to là thế nên tao sẽ có video nào nên tao phát nhà nhà trình nhà nhà tư nó chơi ปันนีสสขยเ่กูะเนี่เที่ยปอกเนเจอพาริออยังมุตังอยู่เตชายน้อนดเบื่อสุต้องอ่าลเมืองลูกแข่งลูเตชาวเตรเที่ยวจใจโดยอยู่เตเนียที่ยวตเนียอยเขเนีเจอดาอนะยะเจ